สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจกฤษดานะคะ กับวันที่ 12 นะคะ เดือน 3 ปี 62 นะคะ เดือนมีนาคมของเรานะคะ เดือนมีนาคมนะคะ รถตู้ของเรานะคะ Kitsadagoodcar ขายดีมากๆ เพราะเป็นช่วงที่ปิดเทอมซัมเมอร์ เป็นช่วงที่กลุ่มรถตู้วิ่งนักเรียนกำลังว่าง ช่วงว่างในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาจะวิ่งหารถเพื่อไปเสริมโรงเรียนนะคะ เพราะแต่ละโรงเรียนนะคะก็จะเปลี่ยนรถหมดอายุการใช้งานก็ต้องเปลี่ยนรถ กลุ่มนี้โรงเรียนขอเปลี่ยนอีกแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนรถ ซึ่งเป็นเวลาที่เขาว่างจริงๆเลยนะคะ วันนี้ขวัญนะคะ Kitsadagoodcar เจ้าแม่รถตู้บอกเลย มาเสนอรถตู้แบบประหยัดให้คุณลูกค้า มาเสนอรถตู้แบบประหยัดเงินเหลือถึงเจ้าของเต็มๆเจ้าของคือตัวเรานะ เจ้าของคือตัวเรานะคะ และมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเงินเหลือ รถสวย
สวย
ไม่ต้องซ่อมบำรุงยาก ไม่จุกจิกอย่างที่คิดต้อง Kitsadagoodcar เท่านั้น
แน่นอน
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นสภาพรถเอ่ยไม่ว่าจะเป็นการบริการเอ่ยนะคะ ทุกคุณรับรองเลยคุณลูกค้าจะได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนไม่มีผิดหวังนะคะ วันนี้ค่ะน้องโอ๊ต
ครับ
มาไวเคมไวนิดนึง
อืม
ฝั่งขวามือไม่แต่งวีค่ะ
ครับ
ใช้เงินออกรถแค่ 20,000 บาท
ต้อง
ใช้เงินออกรถแค่ 20,000 บาท
เท่านั้นเลย
คุณส่งไม่เกิน 14,400 หรือไม่เกิน 15,000 หรือประมาณ 13,000 อยู่ที่เงินดาว แต่ถ้าคุณดาว 20,000 อยู่ที่พี่ขวัญบอกเลย 14,000 ประมาณ 14,400 บาท
ครับผม
นะคะ รวมทุกอย่างนะ รวมประกันชั้นหนึ่งด้วยนะ
ครับ
รวม ทุกค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมประกันชีวิตรวมอะไรเลยอยู่ในนั้นเลยนะคะ อยู่ในตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นปี 12 ถ้าคุณเห็นประกาศลดราคา 200,000 300,000 นั่นคือรถเคยเปลี่ยนป้ายมาแล้ว คือเคยรับจ้างมาก่อนนั่นเอง ส่งเดือนเท่าไหร่ 14,400 ประมาณนี้อยู่ ถ้ามันจะแตกต่างคืออายุของลูกค้ามันเกี่ยวกับประกันชีวิตด้วย อันนี้พี่ประเมินเบื้องต้นมา
อ๋อ
นะคะ พี่ประเมินเบื้องต้นมา น้องโอ๊ตขา
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นเบาะที่รับลูกค้าได้เยอะๆลองนับอยู่ตรงนี้ก็นั่งได้
ได้เยอะ
ตรงนี้ก็นั่งได้ ตรงนั้นก็นั่งได้
ฝรั่งตัวใหญ่นั่งยังไม่อึดอัดเลย
นั่งได้
นั่งได้หมด
ดูเบลสิคะ
ครบนะ
สั่งจากป้ายแดง ใครที่ซื้อรถคันนี้คุณรู้ไหม คุณเป็นเจ้าแรกที่ได้นั่ง เพราะเราสั่งทำ VIP ป้ายแดงมาเลย สั่ง VIP ไม่เคยเป็นมือสองจากใครนะคะเบาะ VIP
ไม่ใช่เลอะเทอะเทอะเทอะมา
ไม่มีค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ สบายตานะคะ คันนี้นะคะบอกทีวีกี่นิ้ว โอ้โห แค่นี้ก็สะใจแล้วนะคะ แค่นี้ก็สะใจแล้วไฟ ปรับตามใจเราเลยนะคะถ้าลูกค้าจะนอนแล้วก็ดับไฟช่วงหลังได้
นี่ฮะตัวใหม่
นะคะ เราปรับไฟตามอารมณ์ของเราหรือปรับตามใจลูกค้าได้เลย
ครับ
นะคะเพราะไฟมันจะสว่างนะคะไฟจะสว่างไฟจะ นวลตาไม่แสบตาไม่
อืม
เขาเรียกว่าใช้ไฟ
สีแบบคลาสสิกเย็นเย็น
ใช้ดูแล้วเย็นๆสบายตานะคะอันนี้ไม่ผลนะคะคุณลูกค้าค่ะ
เย็นเย็นดูเย็นเย็น เปิดกลางคืนสวยมาก
กี่งวดครับ72งวดจ้ะขอบคุณ74ท่านนะคะ
ถามได้นะครับถามได้
นะ พี่ขวัญอาจจะแชร์น้อยหน่อยนะช่วงนี้เพราะว่าพี่ขวัญถ้าแชร์เยอะๆเกรงใจลูกค้านะคะ <laughs> อ่ะมานิดนึงนะคะ มานิดนึงมาด้านหลังอีก
นิดนึง
มีลูกค้าถามว่ารถติดก๊าซอะไรครับพี่ขวัญ CNG จากศูนย์ราชวัฒน์ป้ายแดงเท่านั้นนะ
ครับ
ศูนย์ราชวัฒน์เนี่ยจะเป็นศูนย์เดียวที่เป็น dealer ให้กับโตโยต้า
นะฮะ
เขาเหมามาหมดเลยค่ะถ้าคุณซื้อป้ายแดงคุณจะไม่มีเลยนะมันจะโล่งๆ
อืม
ไม่มีอะไรเลยศูนย์ราชวัฒน์เขาเหมามาเลยค่ะ CNG 2 ถัง
อืม
CNG เป็นถังสีอะไรคะการดูแลการเข้าใจอะไรง่ายๆถังสีเหลืองแต่ถ้าเป็น
อืม
LPG จะเป็นถังสีดำเป็นการที่มอง
ใช่
ความรู้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแต่มีผลนะ
มีผลนะ
มีผลนะคะเซลล์บางคนก็ยังไม่รู้นะว่าก๊าซมันสีถังสีอะไร
จำแนกไม่ออก
นะคะต้องบอกไว้เลยนะคะอ่ะอันนี้ เห็นไหมน้องโอ๊ต
ครับผม
บอกแล้วว่าไม่เคยเป็นมือสองรองใคร อันนี้ป้ายแดงชัดๆเป็น VIP ป้ายแดงทำไมพี่ขวัญถึงพูดอย่างนี้อ้าว VIP ป้ายแดงสิจ๊ะก็มันไม่เคยผ่านการนั่งของใครมาเลยไม่เคยผ่านการนั่งของใครมาเลยนะคะเพราะอะไรคะเราทำสั่งทำโดยพิเศษเลยแล้วออกมาสวยมากๆเลยนะคะตอนนี้สวยมากๆเลยนะคะอ่ะมาอีกนิดนึง
ครับ โดนเกาะโดนเกาะโดน
คันนี้นะคะ แม้แต่โช้คนะน้องโอ๊ต
ครับ
แม้แต่โช้คความยาวของโช้คมันจะ balance ทำให้ความกว้างความสูงเวลาเราเปิดนะคะมันจะพอดีไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต่ำเกินไม่สูงเกิน
ไม่เบี้ยวฮะ
ไม่เบี้ยว
ไม่เบี้ยวมันจะพอดีนะ
นะคะ บอกไว้เลยนะคะตัวนี้มีผลนะ
มีผลนะพี่
มีผลทุกอย่างนะคะการซื้อรถหนึ่งคันนะคะ
รถไม่สวยบางทีโช้คนี่ค้ำไม่ขึ้นนะ
ไม่ได้เลยนะคะ
ประตูหล่น
มีทะเลาะกันเลยนะคะกับเซลล์มีนะคะนี่ค่ะ และนี่ก็อีกอย่างหนึ่งการดูรถนี่เลย เห็นไหมคะไฟตะเข็บเดิมล้วนๆนะคะน้องโอ๊ตค่ะ
ใช่ ไม่ใช่แบบว่าเบี้ยว
ไม่มีเลยที่จะแบบ แตกกระจุยหรือว่าความโค้งความอะไรมันอ้าออกไม่มีนะคะ
ไม่มีนะฮะ
รถเดิมๆจริงๆเลยนะคะรถเดิมๆมากๆเลย
ครับ
นะคะ
สวยทั้งคันฮะ
อ่ะ สวยมากค่ะน้องโอ๊ต
สวยทั้งคันครับ
ดูสิ น้องโอ๊ตเขาเรียกอะไรนะอาร์ต
อาร์คเป็นอาร์คครับ
นะคะเห็นไหมคะ กลมดิ่งเลย
นี่ฮะแล้ว แล้วชัดเจนด้วย
กลมดิ่งชัดเจนเลย
ไม่ใช่ทำสีมาแบบว่ายาไม่หยด
ไม่ได้เคาะสีแล้วมาทำกันอีกทีหนึ่งนะคะ กลมดิ่งเลยนะคะ นะคะกับ VIP CNG ช่วงนี้พี่ขวัญขอโปรโมท CNG นะคะเครื่อง 2.7 นะ
ครับผม
ประหยัดสุดประหยัดนะคะ บอกไว้เลยประหยัดสุดประหยัด กับ CNG Kitsadagoodcar เท่านั้นใครอยากดาว 80,000 กับรถก๊าซ CNG 2 ถังจากป้ายแดงมาเลย ติดต่อพี่ขวัญนะคะ 0863159977 และตอนนี้นะคะพี่ขวัญแจ้งนิดนึง
ครับ
คันนี้ใครซื้อคันนี้พี่ขวัญสวัสดีค่ะพี่ขวัญน่ารักที่สุดค่ะน้องชายค่ะ
อืม
นะคะอ่ะ เห็นไหมคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
อืม
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ
นะ
นะคะ
สวยๆครับ
เบาะด้านหน้าเบาะหนัง3แถว
ใช่
เบาะด้านหน้าเบาะหนัง3แถวถ้าคุณลูกค้าไม่นั่งก็พับลงวางของวางอะไรได้
วางแก้วได้นะ
สบายใจเลยนะคะ
วางขนมปังไว้กิน
นี่ลูกค้าไม่ต้องไปวิ่งเต้นหาบงหาเบลอันนี้สำคัญค่ะ
เราครบ
อะไรที่สำคัญนี่พี่ขวัญจัดการให้หมดเลยอยู่แล้ว
ใช่ต้องจัดให้ครบนะ
จัดให้ครบอยู่แล้วนะคะใครขาดใครเกินอะไรนะคะบอกเลยลูกค้าที่ไปซื้อป้ายแดงคุณไม่ได้สภาพอย่างนี้นะคุณจะได้แบบธรรมดาธรรมดามาไม่มีนะคะปูพรมไม่
ทำได้
ถ้าเครื่องมือก็จะอยู่ตรงนี้นี่ปลั๊กไฟ
ใช่ใช่ใช่
นี่นะคะเครื่องมือแต่อันนี้เราต้องเอาออกนะเพราะเวลาออกรถเราถึงจะใส่ไว้ให้นะคะกับชุดเครื่องมืออีกหนึ่งถุง ชุดเครื่องมืออีกหนึ่งถุงได้แน่นอน
แม่แรงหนึ่งตัว
นะคะคันนี้สวยจัดเลยเพราะอะไรล้อแม็ก ส่วนมากโตโยต้าจะ6รูนะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่เลยสวยมากเข้ารูปเลย หล่อเลยอ่ะใครก็อยากได้นะคะ
ใช่
หล่อเลยนะคะคันนี้ส่งอยู่ 14,400 ส่งอยู่ประมาณ 14,000 กว่านะคะ
ครับ
นะ
ยัง
สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะคะคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลว ในรถให้เลยนะคะไม่ต้องกังวลท่านใดที่อยากมาออกรถก็ใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านอาชีพที่ทำคืออะไรคุยกับพี่ขวัญส่วนตัวเลย 0863159977 คันนี้ออกรถ 80,000 นะคะของคนมีเครดิต
ครับ
รายได้ถึงนะคะคันนี้ออกรถ 20,000 นะคะ คันนี้ออกรถ 20,000 ส่งใกล้เคียงกัน ออกรถ 20,000 แต่คันนี้เป็นเบาะธรรมดา
ใช่
CNG เหมือนกันแต่เป็นเบาะธรรมดานะคะบอกไว้เลยว่าเป็นเบาะ3แถวก็มีเบาะ4แถวก็มีวิ่งรับนักเรียนได้
ครับ
วิ่งรับขนส่งได้วิ่งทั่วประเทศที่เป็นสีขาวป้ายลงป้ายเหลือง CNG ทั้งนั้นจะบอกเลย CNG ทั้งนั้นนะคะไม่มีหรอกดีเซลดีเซลไม่มีเงินเหลือ นะคะดีเซลวิ่งทัวร์วิ่งไกลๆไม่ได้แต่ส่วนมากถ้าเป็นดีเซลเขาจะไปรับทัวร์
ครอบครัวงานแพง
รับพนักงาน รับกลุ่มผู้บริหาร
ใช่งานเขาจะแพงๆหน่อย
เนาะ ใช่จ้ะแต่ถ้าเป็นรถรับนักเรียนก็ใช้ได้นะนักเรียนเอาไปวิ่งเยอะนะคะรับรองเงินเหลือที่ชัยภูมิเนี่ยมารับรถพี่ไปประมาณกี่คันแล้วนี่ ภายในไม่มีได้ค่ะ
เดี๋ยวผมให้ดู
ไกวัดมันมีเบาะสี่แถวด้วยไกวัดนะคะช่างไก่คาออดิโอเชิญได้นะคะช่างไก่นะเชิญได้มาคุยกันได้เลยนะคะมาคุยกันได้เลย ไกลวัดกำลังดีข้างในนะคะเป็นเบาะ มันมีเบาะ3แถวกับเบาะ4แถวนะคะมันมีเบาะ2อย่างไกลวัดอยากได้ไปวิ่งอะไรอยากได้กี่แถวเอา4แถวดีกว่าไปวิ่งนักเรียนสบายใจบือเนาะนะคะ เลยขอบคุณทุกคนเลยนะคะ พี่ขวัญมาเดี๋ยวนี้มา YKY แต่เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะไร้กลางวันเนาะสลับกันไปขอบคุณ ไกลวัดอยู่ขอนแก่นอำเภออะไรอ่ะอยู่ขอนแก่นอำเภออะไรคะขอนแก่นลูกค้าพี่ขวัญเยอะมากเลย ถูกต้องครับพี่โอ้น่ารักมากค่ะสอิ๋วนะคะ สอิ๋ว แชร์พี่ขวัญด้วยนะสอิ๋วครับนะคะน้องน่ารักนะคะน่ารักทั้งครอบครัวครอบครัวนี้พี่ชายเขาภรรยาลูกเต้าน่ารักหมดเลยนะคะ ล่าสุดลูกค้าพี่ขวัญเนาะมาเหมาพี่ขวัญไปสองคันบ้านเดียวกัน เนาะคุณไพฑูรย์กับคุณหน่อยล่าสุดวันเกิดพี่ขวัญก็ไป happy birthday มานะคะเรารักกันแบบพี่แบบน้องนะคะ นะคะดูแลกันไปนะคะแชร์เลยนะคะท่านใดที่เขาอยากได้รถบางคนอาจจะดูไม่เป็นก็ได้ท่านใดที่บางคนอาจจะอยากได้รถแต่ไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะมาที่นี่ที่เดียวเลยมาหาพี่ขวัญที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะรับรองคุณจะได้รับการดูแลอย่างดีรับรองเลยว่าคุณจะได้รับ เขาเรียกว่า อำเภอเมืองพี่อ๋ออำเภอเมืองพี่ขวัญมีคน ออกรถ VIP ไปอยู่แถวธกสเนาะไม่เป็นไรค่ะอยู่ที่ไหนพี่ต้อนรับทุกคนเลยพี่ต้อนรับทุกคนเลยนะคะเอกสารที่ใช้ไม่มีอะไรมาก เอกสารที่ใช้ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าการซื้อรถวิ่งหนึ่งคันมันอยู่ที่รายได้ของเรา มันอยู่ที่เครดิตของเราและอยู่ที่เซลล์ด้วยอยู่ที่รถด้วย ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมา ทำไมเขาขายถูกหรือว่าอะไร ไกลวัดถ้าดาว 20,000 ส่งอยู่บ้าน 14,000 นะ ไกลวัดประมาณ 14,000 14,000 กว่าอยู่ที่อายุของไกลวัดด้วยเพราะว่ามันมีประกันชีวิตเข้ามาร่วมตรงนั้นพี่อะมันจะรันโดยระบบคอมพิวเตอร์พี่ไม่สามารถกะเกณฑ์ได้เป๊ะแต่พี่ประเมินให้ประมาณ 14,000 กว่านะคะ
พอประมาณ
อ่ะและถ้าเบนซินตัวนี้นะคะก็ดาวประมาณ 80,000 ก็ส่งเยอะขึ้นมาหน่อยประมาณ 15,000 แล้วกันนะคะประมาณ 15,000 แล้วกันนะคะ
ว่าไป
เสนอ2รอบ โตโยต้า 2.7 เบนซิน โตโยต้า 2.7 เบนซินปี 12 749,000 บาท ฟรีผ้าม่านรอบคันยางมันใหม่แล้วล้อแม็กใหม่แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้เลย มีหัวจรวดมีค่ะหัวจรวดนะคะปี 2004 แอร์ไมโครบัสรอบคันขอดู 2.7 อ่ะให้รัตนา
จัดไปฮะ
สีหาทัวร์หน่อย
นี่ดูจากด้านข้างไปเลย
สนใจรถตู้หลังคาเตี้ยครับโอ้โหมีเลยนะคะมีทุกคันเลยที่ทักมาวันนี้นะคะขอบคุณนะคะมีทุกคันจริงๆเลยพี่ขวัญจะบอกให้นะคะ สนใจรถตู้หลังคาเตี้ยเอาแบบหัวจรวดราคาเท่าไหร่ครับเอาโปรไปเลยค่ะโปรไปเลย
ขอเบอร์หน่อยจ้า
ขอเบอร์ไว้ก่อน
แอดมิน
0863159977 นะคะพี่ขวัญนะคะ 086315997 177 ส่งให้ผมดูด้วยหัวจรวดได้ เดี๋ยวพี่ขวัญจะไล่นะคะ add เข้าไปนะหนู add พี่ขวัญเลยนะคะ 0863159977 นะคะทุกคนที่ เข้ามารีบด่วนเลยนะเพราะว่าเบนซินจะหมดแล้วเบนซินพี่ขวัญมีสต็อกให้จำนวนจำกัดเพราะว่าพี่ขวัญมีจำนวนจำกัดจริงๆขอบคุณทุกคนเลยมีแล้วลายพี่ได้เลยจ้ะนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญส่งหัวจรวดให้เราด้วยส่ง VP ดูด้วย 2.7 เบนซินให้ดูด้วยนะคะ
แอดมินขึ้นเบอร์ให้หน่อยแอดมิน
ใครอีก ใครอีกคะใครอีกอะใครอีกส่งให้ผมด้วยโอเคค่ะส่งให้เลยค่ะนะคะยินดีนะคะจะส่งให้ทุกคนเลยรัตนศรีหาทัวร์ตอนนี้ดูอยู่ที่ปี 12 2.7 เบนซินสวยมาก ค่ะเรียกว่าสวยมากๆ
สวยจัด
เขาเรียกว่าเบาะสี่แถวนะอ่ะและคันนี้นะคะคันนี้มีให้เลือกเยอะไม่ต้องบอกแค่ว่า ปี 12 ดาว 20,000 ไม่แต่งวี
ครับผม
เดี๋ยวเราลาแล้วนะเพราะว่า6 โมงกว่าน้องๆพรุ่งนี้เจอกันใหม่ช่วงอาจจะช่วงกลางวัน
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เอากลางวันไหม
สลับให้น้องๆเขาอยู่กับตอนเย็นกันบ้าง
ได้เดี๋ยวจัดให้
นะคะวันนี้พี่ขวัญขอลากับ 2.7 เบนซิน 12 ดาวน้อยผ่อนนานจัดง่ายๆกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะบอกเลยว่าติดตามพี่ขวัญอยู่ให้รีบมาหาพี่ขวัญเลยคุณจะได้รถคุณจะได้รวยรวยรวยพี่ขวัญไม่ได้พูดเรื่องเล่นพี่ขวัญไม่ได้โกหกคุณวิ่งรอบละ65มีแน่นอนเงินเดือน 5,500 พี่ขวัญก็เจอหมดเลยและตอนนี้ทุกคนกำลังทยอยได้รถหมดแล้ววันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ขอให้ทุกคนคิดว่าคุณจะเป็นนายตัวเองเพราะพี่ขวัญเห็นคุณค่าของคนขับรถแล้วคุณเก่งจริง คุณเก่งจริงๆคุณถึงขับรถได้คนขับแท็กซี่ก็เก่ง
เก่ง
ถ้าคุณไม่เก่งคุณผ่อนรถไม่ได้หรอกเดือนละ 20,000 กว่าถ้าคุณไม่เก่งคุณไม่อดหลับขับตานอนได้หรอกวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบกว่าจะได้เงินพันแต่คุณมาหาเงินแสนกับพี่ขวัญดีกว่าคุณมาหาเงินแสนกับพี่ขวัญดีกว่าเดือนนี้คุณได้100,000ปีหนึ่งคุณจะได้เท่าไหร่2 ปีคุณจะได้เท่าไหร่
ยอด
นะคะ3 ปีพี่ขวัญให้เลยคุณหาเงินจนไม่รู้จะหาเท่าไหร่นะคะมาพบกับพี่ขวัญกฤษฎากู๊ดคาร์ได้ทุกวันที่กฤษฎาย่านกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครนะคะพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้บอกเลยมาหาเจ้าแม่รถตู้มีคนเดียว
มาเลยมีคนเดียวแน่นอน
0863159977 พี่ขวัญค่ะสวัสดีค่ะนะคะ